สวัสดีค่ะ ช่อง NutCha DIY นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเนาะ เราจะมาถักต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเนาะ เอาไว้แขวนประดับตกแต่งบ้านกันนะคะ ไหมพรมวีนัสนะคะ ประมาณ 4 พายนะคะ เป็นอะคริลิกเนาะ ก็เข็มทิวลิปสีทอง ใช้ด้านเบอร์ 3/0 นะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มไว้เย็บผลงานเนาะ เราไปเริ่มกันเลยจ้า ล็อกใหม่ก่อนเนาะ ขึ้นทั้งหมด 25 โซ่นะคะเพื่อนๆ 21 22 23 24 25 นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นับลงมา 5 โซ่นะคะ เว้นจากถัดจาก โซ่นี้นะคะ แล้วก็มานับมา 1 2 3 4 5 แล้วก็จะมาจิ้มในโซ่ที่ 6 นะคะเพื่อนๆ พอ 1 คอนะคะ หรือ double crochet นะคะ หรือลาย F นะคะ นี่เลยจ้า นี่เลย จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปพันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ เว้น 3 โซ่ค่ะ 1 2 3 จิ้มโซ่ที่ 4 ค่ะเพื่อนๆ จิ้มลงโซ่ที่ 4 นะคะ โซ่ 2 ค่ะ 1 2 จิ้มโซ่เดิมค่ะ โซ่ที่เราจิ้มเมื่อกี้เลยนะคะ หลักเดียวกันเนาะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะ อีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ เว้น 3 นะคะ 1 2 3 จิ้มโซ่ที่ 4 ค่ะ โซ่ 2 แล้วก็พอ 1 คอ ที่เดิมที่เราจิ้มเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ ทำให้สุดแถวเลยเนาะ นี่ค่ะ พอถักจบแถวนะคะ เราก็จะได้ เหมือนตัว V หงายนะคะ ประมาณ 5 ตัวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วมาขึ้นแถวต่อไปกันเลยค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ C ค่ะ C ในช่องนี้นะ C ขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ถักอีก 4F นะคะ 4 double crochet เนาะ 1 2 3 4จ้ะ รวมโซ่ตอนแรกด้วยก็จะเป็น5นะคะ ช่องต่อไป 5F จ้ะ 5 พอ 1 คอนะคะ 5 ครั้งนะคะ ในช่องนี้ นี่ค่ะ 5 ครั้งนะคะ ถักไปอีก3ช่องนะคะ ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้นะคะ พลิกชิ้นงานค่ะ ขึ้นแถวถัดไปนะคะ C ค่ะ C หรือว่ารอหอลอดห่วงนะคะ C ไปค่ะ จนถึงช่องนี้เราก็ C ตรงกลางนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขึ้นแถวนะคะ เราจะขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 ของทุกแถวนะคะ ที่จะเป็นช่องนี้เนาะ โซ่3 แล้วก็บวกอีก2โซ่ที่ขั้นกลางที่จะเป็น V นะคะ แล้วก็ นี่จ้า พอ1คอนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่2จ้า แล้วก็พอ1คอนะคะ ที่เดิมเนาะ แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ คั่นด้วยโซ่2นะคะ แถวต่อไปค่ะ พลิกชิ้นงานกลับนะคะ C ในนี้เหมือนเดิมเลย รอหอนะคะ หรือ C นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นด้วยโซ่3เนาะ 1 2 3แล้วก็ถักอีก 4F รวมกับโซ่เป็น5นะ นี่ค่ะ แล้วก็อีก3ช่องต่อไปก็จะเป็น 5F นะคะ นี่ค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ C ค่ะ เราก็จะถักชิ้นงานพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนกว่าจะถึง ยอดสุดของต้นสนเลยนะคะ ค่ะ โซ่3บวก2เป็น5นะคะ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ ทอ1คอค่ะ ขั้นด้วยโซ่2ทอ1คอ พลิกกลับค่ะ 4นะคะ รอห่อเนาะ โซ่3ค่ะ 1 2 3แล้วก็อีก 4F นะคะ เป็น5 จะได้รวมเป็น5นะคะ 1 2 3 4ค่ะ นี่5นะคะ 1 2 3 4 นี่ค่ะได้แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักมาจนถึงอันนี้เลยนะคะ กลับไปกลับมาเนาะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ โซ่3ของแถวสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็อีก 4F เนาะ 1 2นะคะ 2 1 2 3 รวมโซ่นะคะ ตัวที่3นะคะ เราจะถักขึ้นไป4โซ่นะคะ 1 2 3 4 เราจะทำปุ่มๆนะคะ แล้วก็เราก็จิ้มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ C ค่ะ C แล้วก็ ทอ1คออีก2ตัวนะคะ นี่ค่ะ 1ครั้งแล้วก็ตัดไหมนะคะ แล้วก็เย็บเก็บกันนะคะ ก็เย็บเก็บอันนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวมาทำลำต้นต่อเลยเนาะ ล็อกใหม่ก่อนนะคะ ตรงกลางก็ประมาณ2อันนี้นะคะ เราเริ่มจากอันนี้เลยก่อน 2นะคะ จิ้มลงไปตรงกลางอันนี้ 3 4 5 คอทอหรือ 5x นะคะเพื่อนๆ โซ่1ค่ะพลิกกลับเนาะ อันนี้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่า พี่หนูนิดถักเก็บมาแล้วเนาะ โซ่1พลิกกลับนะคะ จิ้มค่ะ 2 3 4 5นะคะ โซ่1ค่ะ พลิกกลับอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 4 5จ้ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เราก็เย็บเก็บให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ จะได้ต้นเล็กหรือต้นใหญ่ก็อยู่ที่ ขนาดไหมและก็หัวเข็มนะคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลยนะคะ เราก็ถักเชือกร้อย แล้วก็ไว้แขวนตกแต่งกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ